สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเป็นแมวกันนะคะ แมวร้อง ร้องว่า <laughs> แมวทำท่าแบบไหน ทำท่าแบบไหนแมว แมวทำท่าแบบไหน
ขวดคน
อ้าวแมวแมวลักษณะแมวจะเป็นแบบไหนที่แบบไงที่หนูชอบทำอ่ะ เออ <laughs> แมวเปลี่ยนหน้าสิแมวอะเปลี่ยนหน้าทำไงมาหน้าแมว แล้วท่าแมวยังไง ท่าท่ามันมันเป็นปฏิกิริยาแบบไหนแมวมันชอบแมวแมวมันชอบทำอะไรคะ <laughs> เวลาแมวมันมันคิดถึงคนมันทำไง
อ้อนอ่ะ
<laughs> มันอ้อนอ๋อใช่แมวอ้อนทำไงอ๋อแมวอ้อน เอ้าแมวต้องการอะไรคะ กินปลาทูเหรอคะ
ประตูตอด
<laughs> อาหารของแมวคืออะไร
ประตูตอด
เออแมวชอบกินอะไรมากที่สุดนอกจากปลาทูทอดแล้วอะไรอีก
ไข่
ไข่
ไข่ตุ๋นน่ะรู้จักไหม
อ๋อเหรอคะ <coughs> แล้วทำไมแมวถึงจะไปกินไอติมคะ <laughs> แล้วชอบไปกินไอติมไหมคะแมว เออค่ะเออ